สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จูนได้เตรียมจัดส่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นหัวเชื้อนะคะ เพื่อส่งไปให้เพื่อนๆที่ขอมานะคะ ตอนนี้เราเตรียมใส่ขวดเล็กๆนะคะ ขวด 350 มล.นะคะ จากขวดใหญ่นี้นะคะ จากขวดใหญ่1.5 หรือ 1.25 ลิตรนะคะ เราจะส่งเป็นขวดเล็กนี้ไปเพื่อสะดวกในการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ขนส่งใส่กล่อง ส่งขนส่งได้สะดวกมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอรับได้เลยนะคะ ที่เพื่อนๆแจ้งมาก็จะมีจากสกลนครนะคะ เห็นมีพี่มงคลนะคะ อยากได้เพื่อเอาไป ใส่นาข้าวนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะดีมากต่อพืชและช่วยให้ดินของเราเนี่ยค่ะ ดีด้วยนะคะ ปลูกอะไรก็งามค่ะ ถ้าดินของเราดีนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมรอรับได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ